เชิดฉิ่งศุภลักษณ์ โดยนางสาวอัญชลิกาบุญฤทธิ์ ถ่ายทอดท่ารำโดยรองศาสตราจารย์ผุสดีหลิมสกุล และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรินทร์สันติอัชวรรณ การแสดงรำเดี่ยวมาตรฐานชุดเชิดฉิ่งศุภลักษณ์ เป็นการแสดงรำเดี่ยวที่แทรกอยู่ในละครในเรื่องอุณรุทตอนศุภลักษณ์วาดรูป กล่าวถึงนางศุภลักษณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพระพี่เลี้ยงของนางอุสา รับอาสาออกติดตามพระอุณรุท เนื่องจากพระไทรได้อุ้มสมพระอุณรุทกับนางอุสาที่ปราสาทเมืองรัตนา แล้วพาพระอุณรุทกลับไปคืนที่ใต้ต้นไทร เป็นเหตุให้นางอุสาคร่ำครวญหาชายนิรนามในคืนนั้น เมื่อนางศุภลักษณ์ได้ทราบเรื่องจึงอาสาเหาะไปยังที่ต่างๆ เพื่อวาดรูปเทพเทวาที่อยู่ทุกชั้นสวรรค์และกษัตริย์เมืองต่างๆ แล้วนำกลับมาให้นางอุสาดู กระบวนท่ารำเชิดฉิ่งศุภลักษณ์เป็นท่ารำที่แสดงอิทธิฤทธิ์การเหาะเหินเดินอากาศ และท่าตื่นกลอง อันเป็นท่ารำพิเศษที่แสดงกริยาตกใจเมื่อได้ยินเสียงดังกลางอากาศของนางศุภลักษณ์ รองศาสตราจารย์ผุสดีหลิมสกุล ได้รับการถ่ายทอดท่ารำมาจากคุณครูเฉลยสุขวณิช ศิลปินแห่งชาติ เชิญรับชมค่ะ